สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ย History World โลกประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับ อยากจะหยิบยกเรื่องราวที่เป็นตัวอย่างการใช้ propaganda แล้วก็การนำเรื่องศาสนาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามเนี่ยนะครับผมในยุคปัจจุบันเลยนะ เอามาเล่าแล้วก็พูดถึงเหมือนตัวอย่างการใช้อะไรแบบนี้ตั้งแต่ในอดีตมาเลยนะครับผมก็เหมือนว่าเป็นหนึ่งในข้อเรียนรู้จากสงครามแล้วกันว่าในการทำสงครามเองเนี่ยนอกจากอาการรบกันอาวุธแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องจิตวิทยานะครับผมแล้วก็เรื่องการโน้มน้าวจิตใจคนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่อนข้างเยอะเลย อย่างในสมัยก่อนเองเนี่ยนะครับผมเราก็คงจะเห็นสงครามศาสนาเนี่ยกันมาหลายครั้งหลายคราวมากๆเลยนะครับรบกันมาแบบหนักหน่วงมากๆเลยถูกไหมนั่นก็คงจะเป็นสงครามครูเสดนั่นเองนะครับการรบกันระหว่างคริสต์กับอิสลามเนี่ยนะครับผมโอ้โหสู้กันดุเดือดมากๆนะครับมีคนเสียชีวิตไปเยอะมากๆด้วยเหตุผลแห่งศาสนานะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยแรงศรัทธาในใจคนนะมันก็เยอะพอนะที่จะทำให้เราเนี่ยตายแทนแบบคนอื่นได้ตายเพื่อศาสนาเราได้เลยจากนั้นเองเนี่ยในปัจจุบันนะเหตุผลเหล่านั้นมันก็อาจจะค่อยๆเลือนหายไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนี่ยนะครับผมว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยยังมีคนที่เชื่อเรื่องศาสนามากๆอยู่โดยเฉพาะคนรุ่นก่อนคนรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือว่าคนรุ่นปู่อะไรแบบเนี้ยคนรุ่นเราเองอ่ะก็มีคนที่เชื่อศาสนาอยู่บ้างนะครับแต่อ่ะถ้าเทียบกันตามเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะมันลดลงเยอะมากๆเลยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็เชื่อเรื่องศาสนานะครับผมแต่เราไม่ได้งมงายอะไรขนาดนั้นคือผมเองอ่ะแบบเชื่อเรื่องแบบอาการนั่งสมาธิเชื่อเรื่องแบบเออการตั้งจิตอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะคิดได้ว่าเรื่องโลกหลังความตายอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราพิสูจน์ไม่ได้อะเราก็ไม่รู้ถูกป่ะเราก็แบบอืมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมันก็ทั้งเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะเราไม่มีทางพิสูจน์มันได้อะมีแค่เราต้องตายไปเท่านั้นเราถึงจะพิสูจน์มันได้นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าโดยรวมเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะมีความเชื่อไปทางบวกแล้วกันกับศาสนาก็คือไม่ได้แบบจะเป็นลบอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็แยกกันนะระหว่างศาสนากับผู้สอนศาสนาก็คือเราก็รู้แหละว่าทุกศาสนาณปัจจุบันนี้มันมีความแบบช่อฉนมีความคอร์รัปชันกันเองในศาสนาอะไรแบบนี้เนาะนักบวชนิกายต่างๆพระที่ไม่ดีเนี่ยมันก็มีอยู่เยอะแยะไปเราเลือกที่จะเชื่อเป็นหลักคำสอนดีกว่านะครับอันนี้เป็นความคิดของผมเองแต่โอเคอันนี้พูดให้เห็นภาพเฉยๆว่าณปัจจุบันนี้เองอ่ะคนที่ยังเชื่อเรื่องศาสนามากๆก็มีอยู่สังเกตได้จากแบบคนพ่อแม่เราอย่างเงี้ยเนาะที่แบบเออต้องมาทำบุญกันตลอดเวลาหรือว่าแบบเออทำดีเอาไว้จะได้ไปสวรรค์นู่นนี่นั่นมีเยอะแยะมากมายนะครับผมที่นี้เองเนี่ยในแบบต่างประเทศอ่ะเขาก็เป็นกันเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนแล้วพอคนที่ยังเชื่อเรื่องศาสนามากๆอยู่เนี่ยแล้วแบบว่าประเทศอ่ะมันถึงช่วงที่มันวิกฤตประเทศมันถึงช่วงที่ต้องรวมใจกันอย่างเงี้ยอย่างในกรณีของรัสเซียยูเครนเองเนี่ยนะครับสองประเทศที่กำลังทำสงครามอยู่เนี่ยแน่นอนนะครับผมประเทศที่ทำสงครามเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะถูกไหมเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแย่ลงแย่ลงนะครับนั่นทำให้เกิดอะไรขึ้นครับทำให้เกิดสภาวะความเป็นอยู่ที่ยากขึ้นของประชาชนในประเทศแล้วเวลาประเทศลำบากเนี่ยแน่นอนคนมันก็เริ่มโวยวายแล้วถูกไหมคนก็เริ่มที่จะแบบออกมาประท้วงนู่นนี่นั่นกันแล้ววิธีหนึ่งเนี่ยที่ การสงครามโบราณเลย การปกครองประเทศแบบโบราณเขาใช้กันมาเลย ตั้งนานแล้วนะครับผมนั่นก็คือเวลาที่ทุกคนลำบากเนี่ยทุกคนอยากจะหาศัตรูอยากจะหาอะไรโทษหมดนั่นแหละ แล้ววิธีแก้ง่ายที่สุดคืออะไร หาศัตรูร่วมขึ้นมายังไงล่ะครับ ว่าไอ้นั่นน่ะมันคือคนทำผิดนะ ถ้าไม่มีมันเนี่ยเราจะดีขึ้นนั่นเป็นแบบ basic เลยนะครับผมก็คือหาศัตรูร่วมมารวมใจชาวเมืองเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับเป็นวิธี basic มากๆ แล้วทีนี้เองเนี่ยณปัจจุบันเนี้ยมันก็มีการใช้แบบนั้นขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผมในรัสเซียเองเนี่ยก็จะเห็นการกล่าวปลุกใจหรือว่าการปลูกฝังค่านิยมความรักชาติให้กับเด็ก ๆ อย่างเงี้ยมีการพาไปดูพิพิธภัณฑ์นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้เองนี่เป็นแค่หนึ่งจุดเท่านั้น ถ้าแบบว่าโอ้โหมันเริ่มแบบไม่ไหวแล้วถูกไหมอาจจะมีการนำศาสนาเข้ามาด้วย และรัสเซียในตอนนี้เองก็มีการนำเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามค่อนข้างเยอะเลย ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของแบบ modern war เลยนะครับที่มีการนำเรื่องแบบนี้เข้ามาใช้เพราะหลายๆคนคิดว่าเออเรื่องแบบนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว แต่มันก็ยังพอใช้ได้ผลบ้าง คือในบางคนอาจจะฟังดูแบบเออมันอีอย่างวะมันแบบได้เหรอวะแต่มันก็มีคนที่เชื่อจริงๆ มันก็มีคนที่แบบเอออินไปกับคำพูดคล้อยตามไปกับสิ่งที่เขาพูดออกมาจริงๆ มันก็มีเหมือนกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่สำคัญละกันว่ามันยังคงใช้ได้ผลอยู่ ทางรัสเซียเนี่ยมี สอง ตัวอย่างใหญ่ๆเลยนะครับก็คือตรงเชเชนเนี่ยหนึ่งกรณีนะครับผมนั่นก็คือตัวของรัมซานคาดิลอฟซึ่งเป็นผู้นำของเชเชนเนี่ยตรงเชเชนเองอ่ะเขานับถือศาสนาอิสลามกันนะครับเขาก็ได้ออกมากล่าวปลุกใจเนาะแบบเอ้ยชาวอิสลามที่แบบอยู่ในยุโรปเนี่ยถึงเวลาที่เราต้องลงมือแล้วนะก่อเหตุอะไรขึ้นมาได้เลยถูกไหมแบบไอ้พวกแบบตะวันตกเนี่ยมันเป็นปีศาจร้ายมันเป็นแบบซาตานนะเราต้องจัดการมันเขาเนี่ยถ้าจับทหารยูเครนได้นะจะไม่จับเลยนะจะเผามันให้ตายหมดเลย เหมือนอารมณ์แบบกลายเป็นสงครามศาสนาไปเลยนะครับแบบเรียกว่านี่คือจีฮัดนี่คือสงครามศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะอันนี้คือแบบกรณีแรกของตัวของลัมซานคาดิลอฟนะครับผมที่มาพูดเรื่องแบบนี้ก็เป็นการปลุกใจขึ้นมาซึ่งแน่นอนล่ะมันก็มีคนที่เชื่อมีคนที่แบบโออินมากๆ เชื่อตามเขาถามว่ามีไหมมีเหมือนกันนะครับก็เป็นหนึ่งในเทคนิคของสงครามแล้วกัน แล้วล่าสุดนี้เองเนี่ยก็มีตัวของเมดเวเดฟเนี่ยนะครับผมออกมาพูดเหมือนกันครับซึ่งเมดเวเดฟคือใครเนี่ยเขาเป็นคนที่ใหญ่มากๆในรัสเซียนะครับเรียกว่าเป็นมือขวาของปูตินนะก็คงจะไม่ผิดอะไรนะครับผมนะปัจจุบันนี้ตัวของเขาดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงอยู่นะครับถือได้ว่า big สุดๆนะครับแล้วเขาก็ได้ออกมาพูดในวันเฉลิมฉลองการรวมชาติรัสเซียนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยเป้าหมายในการปฏิบัติการพิเศษทางทหารที่เรากำลังทำอยู่ในยูเครนเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยจะต้องหยุดเจ้าแห่งนรกนะครับผมไม่ว่าเขาจะชื่ออะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นชื่อซาตานจะเป็นชื่อลูซิเฟอร์หรือว่าอีบิสเองก็ตาม เราจะต้องหยุดเจ้าแห่งนรกให้จงได้ ก็เรียกได้ว่าออกมาปลุกใจชาวคริสต์กันบ้างนะครับคาดิลอฟเนี่ยออกมาปลุกใจชาวมุสลิมนะครับผมในคราวนี้เองเนี่ยเมดเวเดฟก็ออกมาปลุกใจว่าโอเคฝั่งตะวันตกเนี่ยมันคือปีศาจร้ายนู่นนี่นั่นนะเราต้องรวมใจกัน ถามว่ามีคนเชื่อไหมมีอยู่แล้วนะครับผมแต่ถามว่ามีคนไม่เชื่อไหมก็มีเหมือนกันนะครับก็นับได้ว่าเออเป็นการใช้กลยุทธ์แบบโบราณเลยที่เอามาปรับใช้ในโลกปัจจุบันถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ effective เท่ากับแบบเออยุคอดีตอะที่แบบโอ้โหโลกมันอาจจะยังไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตหรือว่าผู้คนเนี่ยมีความเชื่อที่ไม่ได้ แบบหลากหลายเหมือนปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็คงจะได้ผลมากๆในยุคสมัยก่อน แต่ในยุคนี้เองเนี่ยนะครับมันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเนาะก็ได้เห็นเลยว่าการใช้เทคนิคแบบนี้มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงในยุคปัจจุบัน ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมแต่แน่นอนล่ะถ้าถามผมเองเนี่ยผมคิดว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยคงจะน้อยลงกว่าการใช้ในยุคสมัยก่อนอยู่แล้วที่เกณฑ์คนไปรบในสงครามครูเสดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับผมเป็นการนำเทคนิคที่ใช้มานานมากๆแล้วเนี่ยในแบบประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยนำกลับมาใช้ใหม่ในโลกยุคปัจจุบันในสงครามแบบยุค Modern War นะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World นะครับผมหากท่านผู้ชมมีเรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยอยากจะเสริมก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ